ครับ Bright เอ เอฟ เก้า นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะวันนี้ที่มาดูกันนะฮะก็ขอบคุณทาง True Vision ด้วยนะครับ ที่ให้ไบร์ทมาร้องเพลงในวันนี้นะครับผม ก็ อยากจะมาบอกข่าวทุกๆคนนะฮะ ออกแอปใหม่แล้วนะครับผมทาง True นะฮะ True Visions Anywhere นะสามารถดูได้ทุกที่เลยนะครับผม สำหรับใครที่เป็นลูกค้า True นะฮะสามารถมารับ demo เลยฮะ demo ตัวใหม่นะครับผมเป็นแอปนะฮะสำหรับดูในอ่า iPhone Android หรือว่าแท็บเล็ตหรืออะไรต่างๆ นานานะครับผมสามารถดูได้หมดทุก ช่วงเวลาแล้วก็สามารถย้อนหลังได้ด้วยอ่าน่าสนใจไหม อ่าใครสนใจบ้างขอเสียงหน่อยดิ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> อยากอยากลองแนะนำดูนะครับผมลองใช้กันดู ครับทุกเครือข่ายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส หรือว่า ดี แท็ก หรือว่า ใครที่ไม่ใช้ True ก็สามารถดูได้กับแอปนี้นะครับผมสามารถโหลดได้ทุกเครือข่ายเลย แค่มารับ demo นะครับผมเป็นตัวทดลองดูนะฮะลองใช้กันดูครับผม สุดยอดมาก เชื่อไหม ถ้าเชื่อต้องร้องเพลงต่อไปดังๆเลยนะ ซิงเกิลแรกนะครับผม อย่าเพิ่ง say no นะฮะ